มาได้อาบน้ำหลายวันแล้วอีกเหรอ
แม่นครับ
โอ้อันน้ำเหลือ
<laughs>
เอาน้ำน้ำคู่อยู่พอพอหมดบ้านอย่ามาตากแดดนี่เหรอ
ก่อนนั้นนะครับ เนี่ยกำลังเก็บเข้าไปตะกี้
โอ้ตัวนี้เราควันควัน
ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว
เออหมดเลย
ช่างขวัญเป็นช่างอะหยังไงวะ ช่างมันเถอะไอ้วะ
ช่างมันเตอะ
<laughs>
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม อ่า ตอนนี้ก็ เช้า วันเสาร์นะครับ เวลาประมาณแปดโมงครึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางจะไปบ้านนาหวายของลุงพูนนะครับ บังเอิญลุงพูนโทรมา อยากติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นแบบแก๊สนะครับ อ่า แล้วก็ให้ไปเช็คระบบดาวเทียมที่รีสอร์ทหน่อย เพราะตอนนี้มัน อ่า หน้าหนาวนะครับ นักท่องเที่ยวหรือ เอฟ ซี ลุงพูนก็ อ่า ก็จะมีบางส่วนที่อยากเดินทางมาเที่ยวนะครับ ก็จะ ไปเช็คดูระบบ ดาวเทียมของ รีสอร์ท ลุงพูนนะครับ อ่า ใครสนใจก็ ดูในคลิปนะครับ ค่ารีสอร์ทก็ไม่แพงนะครับ อ่า อัตราค่าห้องพักก็คืนละแปดร้อยนะครับ ครับผมราคานี้ก็ ไม่รวมอาหารเช้าเย็นนะครับ อ่า จะเป็นค่าที่พัก ส่วนนะอาหารเช้าเย็นนี่ อ่า ก็จะมีหมู่บ้านอรุโณทัยนะครับ ที่จะมีตลาดเช้านะครับ ก็สามารถเดินทางไปไม่ไกลนะครับ สามารถไป อ่า ทานอาหารตรงนั้นได้ แล้วก็ ชมวิถีชีวิตของ ชนเผ่าหลายชนเผ่าที่รวมกันอยู่บ้านอรุโณทัยนะครับ ก็จะมีของให้เลือกซื้อหาเยอะแยะนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงบ้านนาหวายนะครับ อ่า มาจาก ชัยปราการนะครับ เข้าหมู่บ้านใหม่หนองบัวนะครับ อ่า ทางชัยปราการแล้วก็มาถึงสินชัยเลี้ยวซ้าย มาทางอรุโณทัยนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาถึงเมืองนะ เลี้ยวซ้ายอีกทีนะครับ จะเข้าเขตหมู่บ้านนาหวาย ครับ ตอนนี้ก็จะใกล้ถึงปาก ปากทางซอยบ้านลุงพูนนะครับ ต้องสังเกตดีๆนะครับ อ่า สังเกตโค้งนี้แป๊บหนึ่งนะครับ สังเกตด้านขวามือจะมีซอยเล็กๆนะครับ ซอยเล็กๆอยู่ อ่า นี่นะครับ อ่า ครับผมตรงนี้ครับ ซอยเลี้ยวขวานะครับ ครับเดินทางมาเรื่อยๆนะครับ สักพักนะฮะจะมีซอยแคบๆด้านขวามือนะครับ สังเกตนะครับจะมีป้ายเล็กๆเขียนว่า รีสอร์ทฟ้ามุ้ยนะครับ หรือฟ้ามุ้ยรีสอร์ทนะครับ ผมไม่แน่ใจ เอ่อเนี่ยฮะเห็นป้ายขาวๆเล็กๆซอยเนี่ยฮะซอยขวามือนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะครับ จะเป็นทางแคบๆนิดหนึ่งนะฮะ จะมีด้วยกันอยู่สามชั้นนะครับ อ่าเนี่ยฮะเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะมีลานจอดรถอยู่ประมาณ ถ้าเป็นรถยนต์ก็ได้อยู่ประมาณสัก ห้าหกคันนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม คุ้นๆกันครับสถานที่
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
ช่างขวัญออนทัวร์
<laughs>
เสียงคุ้นๆแต่หลังๆนี่ได้
ครับผม วันนี้มาเป็นตากล้องพิเศษให้ป๋าขวัญครับผม
อ่า
วันนี้ป๋าขวัญจะมาทำทำอย่างครับ
ห้อง มานี่ไหนรู้สึกว่าอาบน้ำมาได้อาบน้ำหลายวันแล้วอีกเหรอ
แม่นครับ
โอ้อันลำเหลือ
<laughs>
เอาน้ำน้ำคู่อยู่พอพอหมดบ้านอย่ามาตากแดดนี่เหรอ
ก่อนนั้นนะครับ เนี่ยกำลังเก็บเข้าไปตะกี้เนี่ย
โอ้ นี่ เมื่อมาทำเครื่องทำน้ำอุ่นให้ลุงพูนเนาะ
ครับผมวันนี้เออช่างขวัญมาทำเอ่อเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับ
กำไห้มันต้องถามครับเนี่ย
ครับ
ไก่ไว้ไก่
กำ <laughs> กำให้เข้าอย่างอื่นต่างหากนะ <laughs> เนี่ยครับ อันนี้ผู้สนับสนุนช่องเนาะ ช่องป่าขวัญนะครับเนี่ย <laughs> สนับสนุนโดยขวัญบริการ
อ่า นี่เตรียมของแล้วอันนี้จะใช้เป็นแบบแก๊สนะครับ
โอ้ โอ้โห อ๋อแบบแก๊สอีกเหรอครับ
เพราะว่าถ้าตังตังดอยนี่ตังเหนือนี่เครื่องทำน้ำอุ่นแบบ
สามพัน
ไฟฟ้า อ่าบอกให้บอกให้เอาไปอยู่นะครับเนาะ
สามพันห้าเอาไปอยู่ครับผมสามพันห้าร้อยวัตต์นี่เอาไปอยู่ครับ
ครับ มาอยู่ครับ
ต้องสี่พันห้าถึงหกพันอะถึงจะเอาอยู่
ใช่ครับ
อืม อันนี้ช่างขวัญเวลาถ้าช่างขวัญไปขายนะครับเพิ่นจะเติมน้ำแก๊สให้ฟรีนะครับ
อ่าก็ได้ครับแล้วแต่เจ้าของบ้านครับ
<laughs>
ถ้าเจ้าของบ้านงามหน่อยก็โอเคอยู่
ฟรีตึงถังฟรีตึงน้ำครับ
แม่น ที่แค่สินสอดตัวนะ
เฮ้ยค่าสินสอดด้วยกะ
ถ้าเปิดมีผัวนี่ก็โหลดลงมา อ่าเดี๋ยวให้มาติดตรงนี้นะครับนี่
ครับ ติดตรงไหนครับผม
ตอนนี้
ไหนนี่เหรอ
น้องโพนอยู่ให้ติดนี่เนาะ
ครับ ห้องน้ำยอมแล้วด้วยครับ
นี่เราอย่าติดตรงนี้นะครับเนาะ
ครับ
นี่
ติดตรงนั้นแหละครับ
พอนี้อาบอาบนี้
ครับ
นะครับ เอานี่เขาจะมาเน้นสูงแล้วครับเนาะ
ครับ
เพราะต้องเพิ่มมันมันมันมีใครสูง
เพราะว่าต้องพี่สาย ครับ
ถ้าเอาสูงล้ำเดียว
เอาเยอะมันจะมาเติมครับผม
มันบะเติง ไว้ประมาณนี้นะครับ
ครับ ทีนี้กระทุบกับเพลงออกแล้วก็เอานี่สอดเข้าไปมันก่อน
แม่นครับ
<laughs>
ตัวนี้เดี๋ยวจะเจาะทะลุนี่ เอาสายออกนะครับเดี๋ยว
อืม เจาะทะลุเลยกะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาติดตั้งเสร็จเดี๋ยวเขาถ่ายกำกำ
ครับ
ไปเปลี่ยนชุดตัวไหนลุงพลเนอะ
กะ
เปลี่ยนชุดอาบน้ำด้วยเนอะ
อ๋อครับได้ครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้เต็มที่เลย
ได้ครับผม แต่แต่นี่ติดเฉพาะลุงพลคนเดียวเนี่ยที่มานอกสถานที่นะ
โอ้ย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  <laughs>
ถ้า เอฟ ซี ตรงนี้ขอภายในสามตำบลนะครับเนอะ
อ๋อสามตำบลครับ ผมก็นึกว่าทั่วประเทศ
ห้องบ่ไหวก็หา
<laughs> จัดส่งทั่วไปโดยขวัญบริการเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
จัดจำหน่ายโดยขวัญแม่อ้อยอ่ะ
นี่อ้อย
<laughs> แล้วก็ใส่เบอร์โทรให้หน่อยอ่ะ สปอตโฆษณาให้ขวัญอ่ะ
เนี่ย ได้รับจะมีกับคนโทรนำคนเลย
<laughs>
อ่ะมาจัดการแล้วครับ
ครับที่โทรมานี่ไม่ใช่เหรอปะขวัญมีสองปันก็ยืมก่อนเนอร์เนี่ยเนาะ
โอ้แต่คืนก็มีแล้วสามร้อย
<laughs>
ได้ไป
มันเป็นอย่างครับมานี่เดี๋ยวเจ็บหนักแน่นอนครับผม <laughs> ไปเดี๋ยวคือป่าขวัญทำงานกันก่อนครับผม
นะ
นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นทำน้ำร้อนแก๊สนะครับผม
ครับ
อันนี้นี่ติดตั้งครับผมนี่เครื่องห้าร้อยป่ะครับท่านผู้ชม
เนี่ยจะเอาจะเอาเครื่องสามพันหรือว่าเครื่อง
อันนี้
ซีซีนะมันจะอย่างนั้น
ซื้อไอ้ขวัญนะคะเราผ่อนอยู่สิบปี
ครับ ปีละสองบาทกึ่งครับผม
ไอ้ไอ้ที่เป็นหูนี่มันจะนะผมสอนกล้องไว้
อ๋อกะ
สอนกล้องไว้นี่สอนกล้องไว้ตรงไหนนี่
เนี่ย
ว่าเนี่ย
อืม
ไม่ได้ขายแล้วขวัญนะ
นี่ใช่เนาะ เดี๋ยวขออย่างนี้ก่อน
ครับไปเดี๋ยวทำงานกันก่อนเนาะเดี๋ยวให้ขวัญทำงานกันก่อน
ไปดูวิธีป่ะ
โจโจมากนี่ไงกัน
ไปลักปะโน
เอาไปดูไปได้ไปได้ อันนี้ช่องช่องของเพื่อนเขาไปลุงลังไปได้ครับ
ดู
ไปลักดูวิธีการติดตั้งไป
อ๋อกะ
อันนี้ครับหมอหันไล่เนี่ยตัวใด ลองเชียงตรงนี้หรอ
นะครับ ถ้าท่านผู้ชมดูไปนะท่านผู้ชมจะสามารถติดตั้งได้เองเลยครับ นี่นะ ช่างขวัญว่ามันต้องถ่ายก็ได้ป่ะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวความลับรั่วไหลหมดได้ป่ะ <laughs> ความลับทางการค้ารั่วไหลหมดละอีวะ
โอ้ตัวนี้เราควันควันเนาะ
ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว
เออหมุนเลย
เดี๋ยวเราไปทำงานกันต่อครับ วันนี้เป็นตากล้องเฮ้อช่างขวัญออนทัวร์นะครับ ชอบซื้อจิ้นงัวไปอ่อยสาวนะครับผม
พาคนเฒ่าขึ้นดอยมา
<laughs> วันนี้เอาช่างขวัญมาขึ้นดอยครับผม อ้าวขึ้นมาแล้ว
แล้ว
นี่เลยครับ ขึ้นมาทางนี้ก็จะขึ้นไปข้างบนครับ เพื่อที่จะไปต่อสายเคเบิลทีวี นะ
ว่าปลายไม้วะน่ะ
ปลายไม้ปะนะครับ หอหลังจ่องปะเด้อ <laughs> เป็นได้ห้องอันนี้วิววิวบ้านยายคำนะครับ ประมาณนี้
อ่ามีสีเผาข้าวหลามด้วย
มีครับ มีที่เผาข้าวหลามด้วย อ่า อันนี้ อันนี้เดี๋ยวไปดูสายกันก่อน
เขาต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ
เลี้ยวขวาครับผม
เลี้ยวขวาก่อน
เลี้ยวขวาออกไปแล้วก็เลี้ยวขวากำแล้วก็ตรงเหยียดไปพูดเลยครับ
โอ้ my god
ค่าแรงฟรีนะครับผม มันมีค่าแรงแถมมันได้เสี่ยงนะประตูแมลงด้วยนะ
เครื่องน้ำประตูหนึ่ง
สุดยอดนะครับ ผู้สนับสนุนแต่อันนี้นะ เป็นจะได้พ่อครับ <laughs> เริ่มจะฮืดฮาดฮืดฮาดแล้วครับท่านผู้ชม
เฮ้ย ฮะ เฮ้ย โอ้เขาคนอย่างนี้
แล้วก็เลี้ยวขวาไปครับ
โอ้ย
<laughs> ไปสุดปุ่นนะครับ
เชื่อ ที่เขาขึ้นปุ่นไปทีเดียวไม่เหรอ
ได้กะครับ มันซับอิดเหรอนี่นะครับ
ฮะ
เพราะว่ามันมีตังเตียวครับผม วิวด้านบนก็จะประมาณนี้ครับ คนกำกล้องก็หอบตัวแล้วครับ
เริ่มเมาหัว
นี่ครับ ที่ห้องสี่นี่ วันนี้จะให้ช่างขวัญมาติด สายให้นะครับ สายเคเบิล กับกล่องทีวีครับผม อันนี้ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ครับ
อ๋อ
เบอร์โทรตามตั้งหลังช่างนะครับ ตกลงนี่ช่องไผ่ไปช่องไผ่มั้งครับ
เอา เอาเฉพาะสามอำเภอในใกล้บ้านนะครับ
สามอำเภอใกล้บ้านเหรอ
นี่ไหว
อันนี้ออกไปทั่วโลก
ขอบคุณนะ
เป็นได้พ้องครับ
แบกไม้อย่างนิ่มได้ใจบันไดน่ะวะ
แต่ขึ้นมาแล้วคุ้มครับผมดูวิวสักก่อน นี
เอ่อ
ขึ้นมาแล้วคุ้มครับ
นี่ไง
พอรถสิบล้ออยู่หลุมพุ่นตดกันน้อยเดียว
อันนี้เราเช็ค ตอนนี้คือหลังหลังสุดท้ายเนาะ
อ่าหลังสุดท้ายเราต้องได้เปลี่ยนกล่องครับผมเนี่ยต้องต้องเช็คดูสายนะครับ สายสายมันขาดตรงนี้ ขวัญมาดูนี่
อ๋อครับ เดี๋ยวปิดกล้องก่อนก็ได้ครับ
ฮะเอาเนี่ยการทำงานแบบ real time เลยอ่ะ
ดูมันจะเขไอ้นักเลย
นี่ ข้างบนนี่เลยครับ
อ๋อที่เป็นสายต่อสาย
ครับเนี่ยมันรูทตรงนี้เลยครับช่างขวัญ
รถแล้วก็เดี๋ยวอันต้องเช็คด้านในก่อน
ครับ
นะครับ
ด้านในโอเคแล้วนะ
เออเช็คสัญญาณ
อ๋อ นะครับอันนี้ก็เป็นเบื้องหลังการทำงานของ
ครับ
ปากขวัญออนทัวร์นะครับผม
ติดทุกวันเหมือนเคยถ่าย
วันนี้จะได้หันกันครับ
ในในหันนะ เอาเป็น
อันนี้เป็นกล่องกล่องของ พี เอส ไอ นะครับ
ครับยี่ห้อพี่ไหน
พี เอส ไอ แล้วโฆษณาแล้วนะ
ทั้ง พี เอส ไอ และ ไทแซท นะครับขาย
ใจได้หมดนะครับ
ใช้ได้หมดครับแต่ส่วนมากจะเน้นเน้นสองยี่ห้อ
อันนี้คือกล่องเก่ามันมันหมดอายุไปละ
ครับ
มันเปิ้นห้องอย่างก็มัน มันสามารถดูได้แล้วเนาะ
เอ่อ
หรือว่าจอดำนั่นเองครับ
ครับตอนนี้มันเปลี่ยนเปลี่ยนอย่างความถี่ของดาวเทียมครับ
ครับ
อ่า นี่กล่องเก่า
อัน กล่องเก่านี่ใจไปได้แล้วเนาะ
สังเกตกล่องเก่าจะเป็นรุ่น โอ เค เอ็กซ์ นะครับ
ครับ
สังเกตก็คือมันมีคำว่า เอช ดี
อ๋อ
อ่า ด้านหลังมันจะมีแค่สาย เอ วี เนาะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ย มันจะมีคำว่า เอช ดี
ครับ
มีช่องเสียบ ยู เอส บี ไว้สำหรับเล่นหนังเล่นเพลง หรือว่าจะมีตัวเสียบบลูทูธเอาไว้ เอ่อดู
อ๋อ เอาไว้ต่อมือถือ
เออ เอาไว้ดู YouTube ผ่านผ่านกล่องจานขึ้นทีวีได้เลย
อ๋อ ครับ
สมมติว่าทีวีของท่านเป็นธรรมดานะฮะ
ครับ
จอแบนธรรมดาแต่อยากอยากดู YouTube ผ่านทีวีโดยไม่ต้องพอในมือถือ
ครับ
อ่า สามารถมีตัวเชื่อมต่อ
สามารถเสียบนี่ได้เลยเนาะ
ใช่ครับ มีตัวเสริม
อืม
ด้านหลังก็จะมีตัวนี้ อ่า
เอช ไอ เอ็ม อี
เอช ดี ไม
อ๋อ
เอช ไอ เอ็ม อี อันนี้เป็นมุกมันเนาะ
<laughs> อันนี้เป็นมุกครับผม อันนี้เป็นมุก
อืมครับ เนี่ยกำลังดาวน์โหลดนะครับ
<laughs> อ๋อ อันนี้กำลังดาวน์โหลดเนาะ
ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ใช้กล่องรุ่นนี้อยู่แล้ว ถ้าถ้ามันมีการอัปเดตเนี่ยเราต้องไปปิดเตือนนะครับ
ครับ
หรือกดยกเลิกจะมีการอัปเดตข้อมูลใหม่ให้นะครับ
ครับเพราะตะกี้ลุงพูนปิดสวิตช์รีโมทไปเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ครับต้องถอดเสียบใหม่ ถ้าเออเลยนี่ก็จบข่าว
<laughs> ครับ อ๋อ ถ้าถ้าสมมติว่าถ้าปิด
ปิด
โดยตรงนี่มันจะ error ไหมครับ ต้องอัปโหลดใหม่
ครับถ้ามันกำลังดาวน์โหลดแล้วก็ปิดนี่นะครับ
ครับ
เพราะมันกำลังบอกอยู่แล้วกำลังบันทึกห้ามปิดเครื่อง
ครับ
ข้อมูลจะหายไปก็คือจะมีโลโก้ขึ้นจะมีขึ้นอย่างขึ้นสักอย่าง
อ๋อแล้วต้องทำอย่างไรครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดเรื่องนี้ขึ้น
ห้องสั่งหรือไม่ก็สั่งเอาเอากล่องไปตีศูนย์ครับ
อ๋อ ถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับ เพราะว่าต้องมาอัพข้อมูลใหม่
แค่แค่ปลายนิ้วสัมผัสนี่นะ
ถูกต้องครับ
สามารถเปลี่ยนชีวิตกล่องได้เลยนะครับ
ใช่เป็นชีวิตกล่องของโคนี่ใจฮ้อนกดออกนี่นะ
อืมมาได้นะครับเนาะ
มันได้
อ๋อ อันนี้ก็เป็น
ครับ
ความรู้เบื้องต้นเนาะ
ครับผม
หรือว่า
ต้น
นี่
เดี๋ยวพี่น้องแดดแดดสอง
แดดส่องแดดส่องทวี
ครับ
นี่ครับ
ตอนนี้ตัวนี้จะเป็นจานจาน เค ยู เนาะจานทึบนะครับเนาะ
ครับ จาน เค ยู
ถ้าจานทึบนี่ช่องมันจะน้อยกว่าจานตะข่ายนะครับ
อ๋อครับ
อ่าช่องตะข่าย ตอนนี้ผมผมกำลังทำช่องตัวนี้ไว้ก็คือ ถ้าเราเข้าเมนูมา
ครับ
นะครับ ปกติ
เอาเอาเสียงลงก่อนก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
อ๋อคลิปนี้
<laughs> อ่าเอาเสียงลงให้มันโมดก่อนเนาะ
อ่าครับ
อ่า โอเคครับอธิบายครับผม
นะฮะ อธิบายก็คือถ้าเป็นกล้องพิในนี่เนาะ
ครับ
อ่าธรรมดาเราเปิดมาปุ๊บมันจะเป็นช่องโฆษณา
ครับ
แต่ถ้าบ้านท่านใดเนาะที่กำลังรับชมหรือ เอฟ ซี ลุงพูนอยู่นี่นะ
ครับ
อ่า เอฟ ซี ผมอยู่อ่าถ้าอยากอยากจะเปิดปิดช่องเจ็ดไว้ออกมาเป็นช่องเจ็ดนี่นะครับ
ครับ
กดปุ่มเมนูนะครับ
กดเมนู
เลื่อนอ่าเลื่อนไปที่การตั้งค่าระบบนะครับ
ครับ
ครับเราก็เลื่อนไปที่อื่นๆนะครับ
ครับ
กดโอเคเข้าไปเนี่ยเห็นไหมมันจะมีโหมดหมดมันจะบอกว่าช่องแนะนำช่องแนะนำส่วนมากก็จะเป็นช่องโฆษณาที่มันออกมา
อืม ครับ
แต่ถ้าเรานี่มันเปิดเราต้องการปิดนะฮะกดปิดแล้วกดคำว่า exit ออกนี่นะครับ
อ๋อ ครับ
อ่า มันจะบันทึกมันเวลาเขากดช่อง สมมติว่าเขาเปิดช่อง เจ็ดไว้เขาเปิดเขาปิดน้องเปิดออกมากำก็จะเป็นช่องเจ็ดเลย
ครับ อ๋อ ช่องเจ็ดเลยนะครับ
ครับมันต้องเป็นช่องโฆษณา
ครับ
อ่านะครับ มันจะง่ายนะครับ
อันนี้ท่านผู้ชมก็สามารถเข้ามาดูได้ในช่องของช่างขวัญนะครับ
ครับสังเกตนี่จะเป็น เอช ดี ไม ละ
ครับ เอช ดี
ภาพภาพก็จะใสกว่าปกตินะครับ
เอชดี นะครับ ภาพใสกิ้งเลยครับผม
อ่าใสกิ้ง
อันนี้ก็แล้วแต่ทีวีของท่านผู้ชมนะครับผม
ใช่ครับ สังเกตนะครับอ่าช่องเนี่ยมันจะมี เอช ดี อยู่เมื่อกี้ช่อง
<laughs> ครับ
สังเกตถ้ากดโอเคนี่นะครับกดโอเคตรงกลางจะมีคำว่า
ครับ
เอช ดี ถ้าท่านไปเลื่อนช่องที่มาใจเป็น เอช ดี นะสมมุติว่าช่องโมโนช่องไหนนะครับมันมีคำว่า
ครับ
เอช ดี ภาพก็จะบาใสนะครับ
ภาพ อ๋อ ภาพมันจะประมาณนี้เนาะ
อ่าภาพก็จะแตกๆนิดหนึ่งตามปกตินะฮะ
ครับ ทั้งๆที่ทีวี
ทีวีเป็น เอช ดี
เอช ดี
ใช่แต่ถ้าท่านมาเปลี่ยนเป็นช่องที่มีคำว่า เอช ดี ด้านด้านหน้านี่นะฮะ
ครับ
อ่าเนี่ยภาพ
อ๋อ ภาพใสกิ้งเลยนะครับ
ภาพใสกิ๊กเลย
อ๋อ
นะครับนี่ก็คือเบื้องต้นเนาะ
เบื้องต้นนะครับ การแก้ไขเบื้องต้น แล้วก็การใช้งานเบื้องต้นครับผม
ครับแต่ถ้าบ้านไหนที่ว่าอยากให้ชัดก็เปลี่ยนกล่อง
เปลี่ยนกล่องนะครับ
เปลี่ยนกล่องช่างตังหน่อยเปลี่ยนกล่อง
แจ้งตังค์หน่อย
ครับ
เอาราคาบัตรเท่าใดครับผม
ราคาแบบไรแล้วแต่
ลองโทรมาหาช่างขวัญได้ครับผม
ปรึกษาได้ครับ
ปรึกษาได้ ถ้าไข่งามก็จะส่งให้ฟรีอยู่วะ
จะเพิ่มได้ <laughs> อ่านี่เรียบร้อยละหนึ่งเครื่องครับดูไปเตื้อ
เรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งเครื่อง โอเคครับผม ต่อไปครับ อ่า ต่อไปก็จะทำคล้ายๆกันนั่นแหละ แต่ว่าเรามาถ่ายให้ดูละ
ใช่ครับ
เพราะว่าห้องนั้นมัน อ่า ยังไม่ได้ทำความสะอาดครับผม
ครับอ่านี่เรียบร้อย
เรียบร้อยครับผม อันนี้ปิดได้เลย
ตึงบัตรบโทรเนี่ยเขาจะโทรหา
<laughs> อันนี้ออกสื่อทั่วโลกเลยนะ <laughs> ไปไปครับครับ
เล่นเล่น
อันนี้ก็เป็นงานของช่างขวัญนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ถาม มีท่านผู้ชมถามว่า ช่างขวัญเป็นช่างอะไรยังไงวะ ช่างมันเถอะไอ้วะ
ช่างมันเตอะ
<laughs> เนี่ยครับ ช่างขวัญนี่หากินสูงครับผม ไม่ได้หากินต่ำๆนะ
เห็นสูง นั่นขาประสานหนึ่ง
<laughs> ลองเราดู
อันนี้ยังแฟนหมออีนะถ้ามันอยู่บนหลังคานี่มันได้ละ
บนตึกช่างขวัญฮับกันนี่
มาฮับครับ
มาฮับกะ
ถ้าอายุสาวเมื่อก่อนนี่ได้อยู่
อ๋อ
แก่ตามอายุ
แก่ตามอายุนะครับ
ทำงานก็เริ่มตามอายุแล้ว
<laughs> นี่ครับ ติดจานไป รวยกับติดจานได้นะครับ ช่างขวัญนี่นะ
ไม่มีช่างขึ้นมาเพียบเพียบเพียบเลยนะ
<laughs> ผมบอกแล้วว่าให้ทำ YouTube เหมือนผมนี่แหละ
ฮะ เมาไว้หัน
ให้ทำ YouTube เหมือนผมนี่แหละ
ทำทำลงพูนเนี่ยกินมันหายนะ
อ๋อ
ก็กินก็เอว
ก่อนหูก่อนช่างขวัญก่อนที่ผมจะทำ YouTube เนี่ยผมโอ้ได้ขี่รถดีได้เหี่ยวดีกินดีครับ
ครับ
หลังจากทำ YouTube ปุ๊บเป็นหนี้ปั๊บเลยครับ
พอทำแล้วมี อัน อันมาเอาดิก้า
อันมาเอาดีแก่อะ
เอ๊ะเดี๋ยวเนอะ ตัวนี้
จะได้ดีครับ
จะให้เก็บไว้ก่อนครับเพราะว่ามันมีสี่สาย
มีสีสายผมไม่แน่ใจว่ามันไปทางปุ้นก่อน
ใช่ถ้าบอกให้แกน่ะสายเดิมเนี่ยผมจะเอาม้วนไว้นี่ก่อน
ครับเอาม้วนไว้
เผื่อว่านั่นทำต่อเอาต่อนี่เลย
ครับ ครับได้ครับ
อ่าแต่สายไม้นี่เขาจะจำแผ่นเส้นไปเลย
ครับได้ครับเอาเป็นเส้นเดียวทีเดียวลวดยาวเลยครับ
เนาะ ใช่ใช่ เดี๋ยวเอาสาย
เพราะว่ามันขาดสองท่อนนะครับ ท่อนนี้กับท่อนปูนเนาะ เราก็ทำการรื้อเปลี่ยนสายครับผม
นี่ ไม่ได้ทีแรกว่าจะเอา จะเอาหลักไว้พุ่นก่อนยังไงเพราะตัวนี้ตรงหัว จะได้ไงอ่ะนะครับ นี่จะเป็น ลานจอดรถนะครับ ด้านด้านด้านล่าง ชั้นล่างนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวรถจอดตรงนี้นะครับ อ่าด้านล่างก็จะเป็นวิว นะฮะ อันนี้จะเป็นชั้น ชั้นนะครับที่ทำกับข้าวแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นชั้นสอง นะครับ เริ่มเดินก็จะเริ่มเหนื่อยตามอายุไข <laughs> นะครับขึ้นโซนนั้น ชั้นสองมาก็จะมีศาลานะศาลาหลวง แล้วก็จะมีห้องอาหาร นะครับ มีอ่างน้ำ ช่วงนี้น้ำมันนักนะครับ <laughs> เลยไม่ค่อยนี่จะได้ ด้านบน อ๋อด้านบนเป็นห้องครัว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ไม่เอียวกับไข่เจ้า
สวัสดีค่ะ พอดีพอ location จะพาคนคนนั้นมาแอว
อ๋อไม่ว่ามาดูมาดูที่
<laughs> มาดูตีห้องห้องพักห้องอย่างไงกันบนห้องสุ่ม
เจ้า เจ้าเชิญตามสบายค่ะ
ครับ
วิวหลักล้านห้องหลักสิบค่ะอร่อย
ห้องหลักสิบนะ
โอ้ย
ห้องหลักสิบจิบกาแฟอืม นั่นเป็นบรรยากาศ
งามก็วิวงามก็ค่ะ
อยู่งามอยู่ครับผม อืมแล้ว อ๋ออ้อมมาหน่อยเนาะ <laughs> อ่าอันนี้เป็นมุม เอฟ ซี ลุงพูนนะครับโอ้จะวิว วิวตอนตอนแรกนี่งามนะครับเนาะ ห่มหมดเลยเนี่ย โอ้โห แต่ถ้าเมื่อเช้าจะมีหมอกก่อน
น่าจะมีนะคะขวัญ
ค่ะ
ต้องตื่นเจ้าไหมเนอะ
ตื่นเจ้าหมอ <laughs> ตื่นเช้านี่ถ่ายเป็นเรื่องยากนะแต่ ครับ อ่า อันนี้นะครับด้านบนด้านบนก็จะมีชั้น ที่ผมจะไปพักอยู่ชั้นบนพุ่นนะครับชั้นสาม พอดีเปิ่นคือผมว่าจะพักชั้นแรกเปิ่นมือพักเปิ่นบอกถ้าก่อนต้องไปพักชั้นสาม ชั้นสองก็หอบแหกๆนะครับเนี่ย แต่วิวดีเปิ่นบอกว่าตรงบนวิวดีนะครับเนาะ
เมื่อคืนนี้อากาศแบบเย็นสบายค่ะ
อ๋อเย็นสบาย
เจ้า
ตอนนี้มีที่พักกี่ห้องเนี่ยน้อง
สี่ห้องค่ะ
สี่ห้องนะครับเนาะ
เจ้า ห้องพิเศษพิเศษ
ห้องพิเศษพิเศษ
ใครมาเกินก็มาได้ค่ะ มีแค่สี่ห้องนะ
<laughs> ห้องละสองคนนะครับเนาะ
เจ้าห้องละสองคน
อ๋อยืนบนเดี๋ยวขอพอที่พักก่อนนะครับ
เจ้า ตามสบายเลยค่ะ
เพื่อจะโจรคนคนนั้นมา <laughs> ใครวะนี่นะ <laughs> อันนี้มีทางแยกอยู่สอง สองชั้นนี่สำหรับไป ห้องแรกห้องสองนะครับ นี่จะไปเป็นห้องสามห้องสี่ เดี๋ยวพอตอนผมติดกิ๊บเถอะ โพน โพนว่าโจ อาบน้ำแล้วกัน เอ้า ยอด ทุกห้องมี เครื่องทำน้ำอุ่นหมดนะครับ เป็นแบบแก๊สแล้วก็มีทีวีมี อ่าเขาเรียกว่าไง ทีวีให้ดูหมดเนี่ยเห็นก็ครับ ด้านบนจะวิว วิวแบบนี้นะครับ นี่นะฮะโอ้โหนี่ นี่ผมเมื่อพอห้อง อันนี้เป็นห้องที่ผม อยู่นะครับ นี่ เดี๋ยวลองดู ว้าว ไฟมีไหน เดี๋ยวนะครับ โอเค โอ้โหมีไฟนี้เลยนะครับ อืมนี่เป็นเตียงคู่ไอ้เตียงเดี่ยว อ่ามีไฟหัวเตียงตัวนะครับ ไฟหัวเตียง มีไฟด้านนอก นะครับเดี๋ยวเรามาดู ห้องน้ำ ตอนนี้ห้องน้ำจะแยกไปสองที่นะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องอาบน้ำเปิดไฟกันนะครับ อ่ามีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแบบแก๊ส อ่าตัวนี้จะเป็นห้องอาบน้ำ อันนี้จะแยกจากห้อง ห้องขับถ่ายนะครับห้องน้ำที่ อ่า อ่า นี่จะเป็น นะครับ เป็นห้องน้ำนะครับ ขับถ่ายด้านหน้านี่ก็จะเป็น แปรงฟันนะครับแยกโซนเรียบร้อยนะครับสองห้อง เดี๋ยวสักกรรมผมก็ นะฮะนี่ก็จะเป็นตู้ โอ้ดูคลาสสิกขนาดนะครับตู้เสื้อผ้านะ โอ้ โอ้โหตู้เสื้อผ้าแบบ คลาสสิกนะครับ นะฮะ ดูว่าสวยนะครับมีโต๊ะเก้าอี้ มีวิวสวยๆนะครับ มาดูวิว นี่นะครับ โอเคนี่ โอ้นะฮะ เห็นก่อน นะฮะเดี๋ยวขอดู
ฮะ ทางลูกอ่ะ โอ้แอบถ่ายแล้วนี่
ลักถ่ายลักถ่าย พอวันนี้ลุงพูนจะอันถอดตะไคร้ให้กินครับ
ถอด ถอดจะใครให้กิน
จุ๊บแป้งเลยเนอะ นี่นี่นะครับวันนี้
เอาแป้งอย่างแป้งรักแป้งแท้
<laughs> อันนี้ลุงพูนจะทอดตะไคร้ให้กินครับ
อันนี้เมนูอย่างฮูเนอร์เนี่ย
นี่
นี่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 หันต่อ
อะไรอย่าง
หอมสดๆ
อ๋อ
จริงๆไม่ต้องกินก็ได้นะขวัญอ่ะ
ฮะ
ก็ลักกินอย่างมากกับพวกปัจจุบันผมต้องหน่อย
นี่เดี๋ยว
มาเหมือนฮุตตีฮุตตังนะ
เดี๋ยวมีในคลิปมีในคลิป <laughs> มีในคลิปในคลิป
อ๋อถ่ายอยู่กะ
ถ้าว่าเคเปิลเป็น เอฟ ซี เลยตัว <laughs> เอาเอามือถือมาเข้าเขา
<laughs>
ก็เรียบร้อย
มีการอ่านเลยมีการบังคับเลย
แม่นบังคับอันได้ออกช่องเนยไอ้ลูก
ได้ของช่องเหรอ มีการขู่ด้วย
<laughs> กูด้วยนะ อันไว้
ขวัญมากกว่าในทางโลกไหม ก็มาที่ค้านเคี้ยวเคี้ยวแบบต้องกินละ
อ่าน่ะ ได้อยู่ครับมากนะแต่บ้วนกว่าเหมือนได้กินเลย ครับผมเอ่อตอนนี้ก็ถ่ายทำเบื้องหลังของ ลุงพูนนะครับ อ่าลุงพูน Channel กำลังถ่าย ถ่ายทำช่อง อ่าการวิธีการทำลู่อยู่นะฮะ ก็เลยถ่ายเบื้องหลัง ว่าเขาถ่ายทำกันยังไง อ่าตัดต่อกันยังไงนะฮะก็ได้ วิชาจากลุงพูนมา นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็โปรดติดตามชมกันต่อไปนะครับ
ได้ยินแล้วแว่วว่าจะเอานมนมไหน นมอ่ะ นี่มันนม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 เนี่ย ไม่ลูกมาโผล่เนี่ยนมเหมือนอย่าง นี่ค่ะนมโรงเรียน ขอเออรอบต่อไปด้วยนมโรงเรียนนี่นะ ที่หนาว ถ้าว่าปรับตัวมาตั้งกันมา